สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวทะเลนะคะ ทะเลแถวเมืองเบอร์เกนค่ะ พี่โจนัดเจอเพื่อนในเมืองนะคะ แล้วก็เลยพากันเดินมาเล่นริมทะเลนะคะ มารับลมเย็นๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของขวัญจากอเมริกาค่ะ ส่งมากระชับมิตรกับเมืองเบอร์เกนนะคะ
มาเที่ยวข้างนอกค่ะคุณผู้ชม เดินเล่นริมทะเลค่ะ
ทะเลที่เมืองเบอร์เกนนะคะ จะไม่มีชายหาดค่ะคุณผู้ชม มองไปไกลๆจะเห็นเป็นบ้านเรือนนะคะ คุณผู้ชม เขาจะมีบ้านเรือนอยู่บนเขาเนาะ เพราะว่าที่นอร์เวย์หรือว่าที่เมืองเบอร์เกนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นภูเขานะคะ แล้วทีนี้คนก็จะมีบ้านอยู่บนเขานะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ